สตอรี่ที่3าหายไปในความมืด <c oughs> ใครหายวะโดยคุณซิตอส YT อีกแล้วครับผมก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เราจะตัดให้น้อยที่สุดเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับ <c oughs> ประสบการณ์ที่ดีและอย่าลืมใส่หูฟังกันด้วยนะครับโอเคไปเล่นกันเลยครับผม Let's go <S ผมเลียมอายุ27ปีจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผมมาอยู่ณนะจุดจุดนี้เ <c oughs> ฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ นั่นน่ะจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุกของเรานะเอยได้ขี่โมงขี่ยามไนดะ้เนอะว้าวสี่โมงแล้วกันนะปิดหน่อยละกันนะเอาจริงคือเกมค่ายนี้นี่คือออกแบบบ้านให้เหมือนกันหมดเลยหรือไงวะเนี่ย <c oughs> เออเนี่ยเราเข้าไปหลบใต้เตียงได้ไหมไม่รู้เอ้นี่คืออะไรอะ่ะโอ้รีโมทแล้วเนี่ย <c oughs> ทำไมมันไม่เหมือนรีโมทเลยวะ <c oughs> เดี๋ยวเราต้องไปไหนอะ่ะเราต้องออกไปด้านนอกหรือเปล่าตรงนี้มีหนังสือด้วยมันเขียนว่าอะไรเนี่ยเออช่างมาแล้วกัน ใหนดูดิเราสามารถไปไหนได้บ้างประตูตรงนี้เป็นห้องอะไรนี่ห้องเปลี่ยนเสื้อว้าวหมูมือเอากระดาษแปะเอามาแปะไว้อ้นี่เนี่ยอ๋อมันเป็นแบบความตื้นลึกไงคุณผู้ชมอ่าและนี่คือห้องอะไรโอเปิดไม่ได้ด้วยนี่เราอยู่บ้านใครเนี่ยโอจะต้องการที่จะหาอะไรกินก่อนที่จะออกไปทํางานนะนะโอเคได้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 ไดไดเดี๋ยวทําไมตัวมันเตี้ยหรือเปล่าเนี่ยทตไมันรู้สึกแบบทุกอย่างมันดูมันดูสูงไปหมดเลยคุณผู้ชมสูงเทนาไไรเนี่ยอ๋อเมื่อกี้คืออะไรอะ่ะทำไมอยู่ดีเราก็ยอ่อไม่เข้าใจ วัด <What? c oughs> คิดว่าตัวเองเตี้ยเนี่ยเอาแล้วนี่ห้องไกเนี่ยโอ้โหมันมันเป,เป๊ะเลยอะ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนกับเกมที่เราเคยเล่นมาทุกเกมเลยอะ่ะตรงนั้นมีหมามีสระอ่าชัดเจนเลย <laughs> ไม่ใช่ยบ้านเหมือนกันหมดเลยบ้านนี้นี่มันเกิดหลายเรื่องเหลือเกินเนาะอีเวนต์มึงเนี่ยเน,เนี่ยไอซักผ้าเนี่ยโอ้โหหรือว่าไอ้ครับแครับนั่นคือแบบมันมันเจ้าของเดียวกันวะ <laughs> ไม่รู้อะเช่ามาแล้วกันลงไปล่างกักว่าแหมบ้านนี้อีเวนต์เยอะเหลือเกินเนาะ เกิดเหตุเกิดมึงหลายเรื่องเลยมันคือมันคือเออซีเรียล <c oughs> ใช่ไหมซีเรียลใช่ไหมโอเคน่าจะเป็นซีเรียลแหละหรือว่าเราต้องเปิดตู้เย็นอ๋อนี่ไงโอ้อะไรวะเนี่ยมีเนื้อด้วยมีพิซซ่าโอ้โหตายมีอยู่อันเดียวมึงซื้อร้านไหนมาวะเนี่ยกินได้ปะ่ะกินว่าต้องเอาไปเอาไปอบก่อนมีมีมีไม,มโครเวฟไหมอันนี้ไงจะแล้วอ๋อไม่ใช่เว้ยล้วเราต้องทำไงกับพิซซ่าอ๋อมาใส่ในจานนี่ใส่ในจาน เออนี่ไงเราต้องกินก่อนนะคุณผู้ชมมองซ้ายมองขวาดิโอ้โหไม่มีใครเอ,อ๊เราอยู่กี่คนในบ้านนี้เนี่ยทําไม,ม่มีซีเรียลอยู่ตรงนี้ได้อะมันน่าจะมีคนแบบว่ากินมานั่งกินอยู่ตรงนี้ได้ปะอหรือว่าเราอยู่คนเดียวเราโซนเหรอเราไม่มีเมียเลยไม่รู้ว่าเรากินก่อนแนละ้วกันอืมเสียงกินอร่อยมากโอเคกดสเปกบาร์เพื่อลุกขึ้นยืนอ่าโออะไรเนี่ยอ๋อถ้ากูแกรถโอเคใครทิ้งหนุ่มเลไว้ตรงนี้วะเนี่ย ใช่ป่ะมันคือหถุมเละไหมึงยี่ห้ออะไรเนี่ยเลียบยี่ห้ออะไรวะเลียบโอ้รถหรูเลยนี่ว่าโอเคเราต้องไปทํางานนะเนี่ยเงาตัวเราก็ไม่มีแล้วนี่เราลอยอยู่หรือไงเนี่ยโหบ้านอันนี้คือสภาพหมู่บ้านนะคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมตอนตกดึกเนี่ยเขาจะมีเตะฟุตบอลกันตรงนี้ฮนะคุณผู้ชมครับไม่ก็แข่งวิ่งกันนะกด enter เข้ารถไปเลยรถฟอร์ดแมตแตงเราโอเคกด e เพื่อสตาร์ทเดอะคาร์โอเคโอเคเราสามารถเปิดรีดิโอได้ไหนดูดิ เพลงโคตรชิลเลยอเป็นแบบพังเพลงแจ๊สแล้วก็เดี๋ยวก็หลับหลับก็เรียบร้อยสอบไฟฟ้าแล้วเราต้องไปทางไหนไอ้ที่ทำง,งาน,นเนี่ยขวาร้ายซ้ายอัปรีนะลองลองเลี้ยวขวาก่อนแล้วกันไปู้วานี่มัวไปก่อนนะเฮ้ยนี่บ้านใครอยูะ่นะด้านหน้าเนะี่ยโอ้ออานี่มาถูกทางไว้เนี่ยเวลาหกโมงห้าสิบสามนาทีโอ้โหเยเครื่องบินโอ้ยแม่เครื่องบินนั่งเครื่องบินโันนนวหนูอยากได้เครื่องบินจังโอ้ยรถไฟวะเนี่ย อ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเอ้ยรถใครอะทำไมเอ้ย what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ้รถหายเดี๋ยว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 อะไรคือแบบว่ารถผ่านเรามาแล้วรถแม่งวับหายไปเลยวะรถนี่แม่งวับเก่งเหลือเกินเนาะเปิดเพลงเพื่อความสบายใจแหมด้านข้างก็มีป่าเพียบเลยอะโอ้ตรงนี้โอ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 ้ เฮ้ยมีแปรทำไมในเสียงดังเนี่ย้วทำไมรถมันสูงจังวะไปรถเราเตี้ยจังไม่เข้าใจมันมาจากทางนี้ป่ะหรือว่าเราต้องเลี้ยวไปตรงนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิใช่ไหมตัวนี้น่าจะเป็นที่ทํางานเราป่ะ,ะมาแล้วสวัสดีครับโอ้น่าจะเป็นที่ทํางานเรานะคุณผู้ชมตรงนี้โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้นี่คือขับรถออกไปแบบว่าเร่งรีบมากเลยดูเหมือนเขาจะน่าจะใจร้อนนะคุณผู้ชมน่าจะมีปัญหาที่โรงพยาบาลเลยคุณผู้ชมพ่อเข้าโรงพยาบาลมั้งโอ้นี่ใครวะเนะี่ยสวัสดีครับ ใครครับเนี่ยสภาพน่าจะเป็นเป็นยามว่ะเนี่ย <c oughs> โอเครีจอสันน่าจะเป็นยามเลยดูดูเขามองหน้าเราสวัสดีเลียมอ๋อเราชื่อเลียมอ๋อไอเลียมนี่มันเหลี่ยมคุณผู้ชมเชื่อผมไอเลียมนี่เหลี่ยมชื่อ,อยี้คือเหลี่ยมทุกคนนะ่ะนี่เนี่ยเป็นวันแรกของนายนะงานนี้นะเราอยากให้นายรู้ว่าเราเนี่ยจะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่จะเกิดไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับนายนะอ้าวทำไมอ่ะฉันก็ไม่รู้นะว่าพวกเขาเนี่ยบอกอะไรนายไปหรือเปล่านะบอกอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยพวกเขาคือใครฮูฮูอา์ฮูอาเดม วมันมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายากมากเลยนะแล้วก็เราเนี่ยก็พยายามที่จะค้นคว้าเกี่ยวกับมันนะแล้วก็จะจับมันให้ได้เลยนะเออเรานี่มีรูปมันอยู่รูปหนึ่งอะนะโอ้แต่มันรูปมันก็ไม่ได้ชัดอะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะส่งไปให้นายทีหลังแล้วกันนะรูปอะไรเนี่ยถ่ายรูปแมวมาหรือเปล่างานเนี่ยนะมันเรียกได้ว่า้องใช้ใช้เวลาหลายวันเลยนะนั่นก็หมายความว่าเนี่ยนายเนี่ยจะ ไม่ได้นอนหลับเต็มอิ่มในบ้านของนายเป็นเวลาหลายวันเลยนะนะนะถ้านายคิดถึงบ้านเมื่อไรเนะี่ยนายห้ามกลับเด็ดขาดเลยนะโอเคฮะผมไม่ได้เป็นคนโฮมซิกอยู่แล้วดูหน้าผมแล้วก่อนนะผมนี่มึงคดรอโอเคแล้วฉันจะบอกนายกันนะก่อนที่นายจะเริ่มงานนี้จะมีคนสองคนนะที่ทํางานเดียวกับนายนั่นแหละนะจะมาช่วยนายเอ่อในการหาไอ้สิ่งมีชีวิตนี้นะระวังให้ดีล่ะและ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะโอ้โหหมายความว่าไงดูแลตัวเองให้ดีอะ่ะโอ้คุณผู้ชมนี่กูรับงานอะไรวะเนี <c> ่ย <oughs> นี่คืองานวันแรกของเราและอาจจะเป็นงานวันสุดท้ายของเราก็ได้นะโอ้โ oh, ห oh, มึงบิดคองี้เลยไม่ไม,ไม่ไม่เมื่อยมากเลยครับแล้วคือเราไปเราจะไปเจอกับอะไรอะ่ะบิ๊กฟุตเหรอไม่แน่นะคุณผู้ชมไอตีนใหญ่อะ่ะเดี๋ยวนี้อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ยอตอนนี้คนที่แบบจะมาช่วยงานเราใช่ป่ะตัวดีเรี่มเราจะเริ่มงานเลยนะ เราจะเข้าไปในป่านะแล้วก็เราจะเริ่มง,งานของเราได้แล้วนะคุณพร้อมหรือยังนะขึ้นบรถมาได้เลยไอ้หนุม่มอ่ะจัดไปเป็นงานอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเราต้องเข้าไปในป่าเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบสามนาทีโอ้โหเดี๋ยวแล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ยเชียแล้วแบบในป่ามึงมึงบิดเ,เบี้ยวแบบนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่ามึงเมาเมาเมารถนะเนี่ย โอ้โหเมาก่อนเข้าป่าไอ้ห่าเอ้ยแล้วมึงจะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ยแม่เอ้ยหมดชีวิตแม่มันจะนักหน้าแล้วนี่เราต้องเดินไปไหนอ่ะไอ้เนี่ยตามเสาไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมตามหลอดไฟนะโอ้ในป่ามีไฟแบบนี้ด้วยกูเพิ่งรู้วะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นรถปะเอ้าเฮ้ยเขาเครมามานอนแผ่อยู่ตรงนี้วะเอ้าเป็นอะไรเนี่ยเอ้าคือคุณพี่อยากนอนพักเอ่อไอ้นี่ไอ้นี่ใช่คนที่มากับเราปะโอ้โหตายสภาพ แล้วใครมาเล่นเปียโนตอนนี้วะเนี่ยเอาคืออะไรอ่ะอ๋อฟันโอเคนายตื่นแล้วเหรอเพื่อนโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเจาะกันตรงนี้นะโอ้โอเสียงป้ามั็นคนเกียร์เราจะตั้งแคมป์ที่ดีนะโอเคเลียมนายเนี่ย เอาอุปรกรณ์มานะตั้งเต็นท์หน่อยนะเออตั้งเต็นทนะ์นโอเคจัดไปนี่เราต้องปูเต็นท์ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีไม่เอาให้เทีย่ยงคืนไปเลยวะห้าเจ็ดเหลือไปทําไมโอ้ตายไม่เย็นตายวะเนี่ยแล้วเราตื่นไปทำไมตอนตอนเที่ยงคืนอะ่ะ <c oughs> นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอยู่ในป่าเน็ตมึงยังดีนะมีสัญญาณด้วยดูดิใครทักมาเ,เนี่ยอ๋อไอ้นี้หัวหน้าน้าน่าจะอยู่ที่นั่นประมาณเจ็ดโมงนะอันนั้นคือผมตาไม่ฝาดใช่ไหมทำไมมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะใช่นไหม มันเหมือนเอเลี่ยนไงไม่รู้นี่คือรูปภาพของสิ่งมีชีวิตที่ฉันเพิ่งบอกนายไปนะโว้ยสภาพมันคือเอเลี่ยนโอเคปิดไปเฮ้ยคุณผู้ชมเสียงอะไรวะเดี๋ยวทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนแบบมีใครแบบว่าอันนี้กี่โบงแล้วเนี่ยทแไมภาพแบบทำไมมันสว่างกันเลยเอ้าวแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วอ้าวแล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเรามีกุญแจอ้าวกลับเลยแล้วนะกัน เอาไปแล้วบาย u a g เกนเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนเดินไปมั้นะสตาร์รถก่อนสตาร์ไม่ติดด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นคนคนคนเดินไปทางนั้นอะใช่ป่ะหรือผมตาฝาดไปไม่รู้อะทางเนี้ยเราต้องเดินไปป่ะอ้าวอ้าวถูกด้วยเวลาบ่ายสองสามสี่นาทีเ้าแล้วนี้กูอยู่ไหนอีกเนี้ย โอ้ยชีวิตว้าบไปว้าบมาได้ไม่เบื่อบ้างเลยวะตรงนี้มีถนนด้วยโอเคนี่เราออกมาจากป่าเลยใช่ไหมโอ้โหโทรศัพท์มึงไอ้โทรศัพท์มึงโอ้ y our call has been forwarded to an automatic voice message system อ้าวเอาโทรไปติดอีกโอ้โหเอาละชีวิตเราเนี่ยเอาว้าบเฉยอีกแล้วไม่งว้าบไม่พักเลยเว้ยแล้วเราก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อย โอ้โหแล้วมันมืดง,งีด้วยนะอ๋อตอนนี้แบบพระอาทิตย์กำลังมันกำลังพลบเพลจะคคุณผู้ชมโอ้โหแดงฉานมาเลยแม่เฮย้ยเฮ้ยทำไมบ้านตรงนั้นมันแบบว่าเฮ้ยเราจะเป็นแบบไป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 ในเมื่อมันเชื้อเชิญเราเข้าไปเราก็เข้าไปหน่อยแล้วกันเออเราเข้าไปหน่อยนะเออมีคนโทรมาเออฮลัฮโลฮโหลฮลัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเออ เลียมอะไรมึงเป็นใครอ่ะเอ้ฉันฉันเห็นที่จอสันไงตอนนี้นายอยู่ไหนนะเพื่อนเออผมผมไม่รู้ครับผมคิดว่าผมหลงหลงทางอะ่ะแล้วทำไมนายออกไปโดยที่เออไม่มีเพื่อนนายละอ้าก็ผมตื่นขึ้นมาวันนี้แล้วก็ไม่รู้เขาหายหัวไปไหนะครับเอออ้าวเดี๋ยวนายหมายความว่างไงเดี๋ยวเขาหายไปเนะี่ยเออผมไม่รู้อนะผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่พวกเขาก็ไม่อยู่นั่นเลยอ่ะเลี่ยมพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะพวกเขาเนี่ยกำลังรอนายอยู่นะ เฮ้ยคุณหมายความว่าไงเี่ยตอนที่นายมาหาฉันเมื่อวานนี้นะแล้วก็ฉันบอกว่าพวกเขาได้จะมานะนายเนี่ยก็ไปโดยที่ไม่ได้ออกไปกับพวกเขานะเอ้าแล้วที่เราขึ้นรถมาเนี่ยคือแบบขึ้นไปกับใครอ่ะผีเออเอาง่ายๆก็คือว่าพวกเขายังไม่มานะหมายหมายความว่าไงที่พวกเขาหายไปอ้าวกูเนี่ยหายแทนเลยเนะี่ยกูตัวเราเนี่หายไปเลยเนะี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็ออกไปกับพวกเขานะเออแล้วก็ผมตั้งคมปมกับเขาไอในป่าเมื่อวานเนี่ยอ้าวงงเลยทีเนี้ยเอา เอาหายเลยจิบหายและเลียมเลียมหายจริงๆเล่นคือหายหัวไปเลยเนี่ยเลียมมึงชีวิตแมมันจ่าน่าสรุปคือเราออกมาโดยที่ไอสองคนนั้นยังไม่ยังไม่มาหาอ่ะ What อันนี้รถใครวะเนี่ยโอ้เบนเทนไหมเนี่ยเวสโคสเฮ้ยไอเหี้ยมคือได้โอเฮ้ยว้โอ้โว้ h อ้โว้โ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 อ้โว้ a p ้โว้โ้ว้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 ้ อะไรอะไรเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องทำอะไรเฮ้ยย่ามึงใครเนี่ยไอ้ปุดอย,ยากขึ้นมาอยากขึ้นมาไม่รู้ใครโอ้ยอยากเคาะอยากเคาะอยากเคาะเคาะทำไมเคาะทำไมมึงเคาะทำไมมึงเคาะเพื่ออะไรโอ้โหทำไมหน้าขุนจังเลยเนี่ยเราเนี่ยอ๋อ <laughs> โอ้ไฟตะคีอดีนี้เียเงี้ยเจ้าเล่ยเจ้าล่ยเจ้เล่ยคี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 ตัดเว้ยโอเคแม่งไม่รู้รถใครตะโกโมยนะไอ้สัตว์ไปล่อะบายโอ้โหกลับมาคุ้มเลยเนี่ยเข้าป่าปุ๊บไม่ได้รถฟรีด้วยโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะรถใครไม่รู้รถบ้านด้วยโอ้โหชิวเลยดิโอ้นี่อะไรเนี่ยทันเนลโอ้จะมีตัวอะไรโผล่มาปะเนี่ยไม่มีหรอกมาคุ้มแหละ ได้รถฟรีมาเอาไปขายต่อได้กำไรหลายบาทเลยโอ้โหอะไรวะน่าไอ้เหี้ยแล้วก uh, ูโดนโจรปล้นอีกโว้ชีวิตอะไรวะนี่ยาย่ายายายาหลบป่ะเอากูหลบใต้เตียงโอ้โหที่มึงมีแค่นี้มึงคิดว่าจะหลบได้หรือไงวะเอ้ยเปิดประตูนะเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูหรือว่าฉันจะฆ่าตายเลยตำรวจมาแล้วมึงจะฆ่ากูไงก่อน อาเรียบร้อยเลยดิฮุยดูขึ้นได้แล้วอ้าโอ้โหเพลงชิวเลยอะไรวะโอมึงตัดต้นไม้เพื่อที่แบบมึงจะดักบนรถกู่ะนะโทษทีว่ะน้องพี่ก็ขโมยรถนี้มาไอ้น้องเฮ้ยคุณตำรวจไม่ต้องกังวลน,นะหนุ่มตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจับเขาแล้วนะถือว่าโชคดีมากเลยนะที่นายเน่ ยังมีชีวิตรอดอออพวกเขาเนี่ยพกอาวุธมาด้วยเนี่ยรูป่าโอ้โหกูไม่เห็นมั้งไอหา่างถือแม่งคนละกระบอกเลยเอ,อค,คุณชื่อเรียมหรือเปล่าใช่ใช่ครับผมชื่อเดียมคุณเนี่ยได้รับแจ้งมาว่าเนี่ยคุณเนี่ยสูญหายไปนะอ้าวโอ,อ้ผมไม่รู้เลยเนะผมหายตัวไปเนี่ยผมแค่ไปเจอบ้านคนแล้วผมขอมอยรถมาแค่นั้นแหละโอเคคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องกังวลอ,อ่านี้อูได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมโอเคผมาส่งถึงบ้านเลยขอบคุณครับคุณตำรวจแล้วรถกูล่า รถบ้านกูอ่ะโอ้โหตายโอ้เป็นวันที่แบบว่าเหนื่อยมากเลยคุณผู้ชมเอออะไรต่อมีอะไรเนี่ยโอ้นี่มันเพื่อนเรานีหว่าวดีคุณจอนเฮ้ยเลียมโอ้ขอบคุณพระเจ้าคุณยังโอเคอยู่แต่อะไร้นกับคุณเนี่ยคุณเนี่ยหายไปเลยนะขนาดโทรไปก็ยังไม่รับเลยอ่ะโอ้สิ่งที่สําคัญที่สุดตอนนี้เลยนะคือนายยังโอเคอยู่นะโคตรภูมิใจเลยไปนายนะ ไปกับเันิเนี่ยมาเดีย๋ยวเราจะไปเอารถนายกันนะโอเคไปกูคงจะไม่หายตัวไปอีกแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะจบแล้วแหละโอเคแม่งจบแบบงงๆงงอีกแล้วครับท่านก็ปกติาตามสไตล์เ,เกมของซิตอสไวทีอะไรไม่รู้นะคุณูโอเคฮนะหวังว่าคุณมันจะชอบกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยูทูบมันไม่ค่อยดันขึ้นปีดเลยนะ ไลค์ของทุกท่านเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากนึงครับโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมหวังว่าจะชอบคลิปนี้น,นะครับบ๊ายบายจ้า